กับลูกสาวคนโตอ่ะไม่รู้ว่าเราเป็นเซนส์ผู้หญิงมันจะเซนส์จริงจังหรือเปล่าแต่ความรู้สึกอ่ะเรารู้สึกว่าเขาอ่ะมีอะไรกับลูกสาวคนโต
ฮะ
เฮ้ย
หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน
เธอรักเขาตอนเรารักกัน
เกริ่นก่อนนะคะว่าคบกันมาเนี่ยหลายปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เออประมาณเจ็ดแปดปีแต่ว่าไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยสี่ปีให้หลังเนี่ยเขาจะเป็นนิสัยเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ยตลอดอะค่ะคือมันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้เลยเพราะว่าพอมันจะไปมันก็จะต้องมีเหตุให้ต้องออกจากกันอย่างเงี้ยค่ะพี่มาเป็นแม่ม่ายลูกติดหนึ่งของเขาแบบเป็นพ่อม่ายลูกติดสี่ก็มาอยู่ด้วยกันมาอยู่บ้านพิมนะคะพิมก็ดูแลในส่วนของลูกให้ในช่วงลูกเขาปิดเทอมเพราะว่าเด็กอาจจะเรียนโรงเรียนประจำส่วนคนโตเนี่ยเขาเรียนมหาลัยแล้วซึ่งในทุกๆปีอ่ะเด็กๆเขามาอยู่กับพิมสามคนเนี่ยเข้ากับพิมได้หมดเลยค่ะแต่ว่าคนโตเนี่ยไม่เคยเข้ากับพิมได้เลยแล้วก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยกันมาตลอดแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็พอทะเลาะเขาก็จะเก็บของออกจากบ้านอันเนี้ยจะโทษเขาอันเดียวก็ไม่ถูกนะอันเนี้ยพิมก็ไล่เขาด้วยนะคะ
พอไล่เขาไป เขาก็ออกจากบ้านไป แล้วก็กลับมาคืนดีกันอีก
ใช่ค่ะเขาก็คือบางทีเราโมโหจนถึงที่สุดแล้วเราก็จะไล่ไล่อย่างเงี้ยค่ะแต่ใจอะไม่ได้อยากให้ไปแต่ว่าเหมือนแบบโมโหแล้วก็เคยบอกเขาว่าบางทีโมโหบางทีเผลอว่าเผลอไล่อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ้าว ไม่ได้สิ
ก็ก็
<chuckles> หนู
<chuckles> อันนี้หนูเอาแต่ใจนะ
อย่าอย่าเอาแต่ใจไปลูก ฉันโมโหแล้วฉันจะไล่เธอนะ
<chuckles>
แต่เธอไม่ต้องไปนะเนี่ย
เออ
แปลว่าสิ่งที่พิมพ์บอกว่า เออ มันไม่ไปไหนต่อสักทีนึงอะ โอเค ตัด ไม่ได้มีเรื่องนอกใจถูกปะ
นอกใจไม่แน่ใจค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดเพราะว่า
เอาเอาไม่ถือว่าไม่รู้ อ่ะ ไม่รู้
กับลูกลูกสาวคนโตอ่ะไม่รู้ว่าเราเป็นเซนส์ผู้หญิงมันจะเซนส์จริงจริงจังหรือเปล่าแต่ว่าต่อเมื่อมันไม่ได้เห็นภาพชัดเจนก็ไม่กล้าที่จะพูดไปอะค่ะแต่ความรู้สึกอ่ะเรารู้สึกว่าเขาอ่ะมีอะไรกับลูกสาวคนโต
ฮะ
เฮ้ย
หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน นั่นคือลูกสาวเขาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะแต่อันเนี้ยคือคือพยายามคิดสองมุมนะคะพี่ฉอดก็คือว่าเราอคติไปไหมอีกมุมนึงที่เราพยายามให้เหตุและผลกับตัวเองมันดูแล้วมันแบบมันเกินพ่อไปนิดนึงไหมเพราะพอ
ค่ะ
อืม
บางครั้งพูดคำนี้กับเขาที่หนูพูดกับพี่อ้อยพี่ฉอดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเธอมีอะไรกับลูกเธอหรือเปล่าเขาก็จะโมโหมากๆเลยอะค่ะจะเข้าใจ
อุ๊ยเป็นพี่พี่ก็โมโหนะ
ใช่ ๆ ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นจริง
<chuckles> ถ้าเกิดมันไม่จริงเนี่ยมันจะน่ากลัวมาก
มันคือการดูถูกแล้วมันคือแบบ เออ
อะไร เดี๋ยวก่อนนะ อะไรทำให้พิมพ์ไปคิดถึงขนาดนั้น คือ คือพี่เข้าใจนะคะว่าบางทีอะการเป็นลูกสาวเนอะ แล้วก็พ่อไปมีแม่ใหม่
ค่ะ
พี่ว่าเป็นปกติพื้นฐานเนอะ ที่ลูกสาวทุกคนจะห่วงพ่อ
หวง
เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไปถึงขนาดเกินเลยแบบนั้น พิมพ์เจอเหตุการณ์เรื่องราวหรืออะไรที่มันทำให้ ทำให้เราคิดไปถึงขนาดนั้นได้อะค่ะ
คือมันหลายๆอย่างแบบว่าสมมุติว่าคือเขามีลูกสาวสี่คนเลยนะคะพี่ฉอด
ค่ะ
ค่ะ ๆ
ก็คือว่า สามคนเนี่ยเขาจะกลางๆคือที่เขาไม่เคยมีปัญหากับพิมพ์สามคนหลังเนี่ย
ค่ะ
เพราะเขาเหมือนพ่อปกติธรรมดาค่ะในการวางตัวกับน้องสามคนหลังดุด่าว่ากล่าวได้ทุกอย่าง
อืม
แล้วก็พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยคือปกติพ่อเลยค่ะแต่ว่าคนโตเนี่ยเขาจะไม่กล้าแตะหรือไม่บางทีจะมาเล่นหยอกล้อกับพิมพ์เขาก็จะแบบจะต้องเหล่ๆมองลูกสาวคนโตอะค่ะ
ค่ะ
ที่พี่ถามหมายความว่าพิมพ์ก็ไม่ได้เห็นอะไร หรือไม่ได้แบบเจอเจออะไรกับตาตัวเองถูกปะนอกจากรู้สึกว่าเออเขารักลูกคนโตมากกว่าคนอื่นจังเลยหรือเขาเกรงใจจังเลยหรือเขาทำไมปฏิบัติแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่เห็นกับตา
อืม
มัน
ตัวเองหรืออะไร
เอ่อประมาณว่าอะไรกันในห้องสองคนอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นเนาะแต่ว่าสิ่งที่กับการแสดงออกก็อย่างเช่นเอ่ออาการที่แอบชำเลืองมองแบบเวลาที่จะมาเล่นอะไรกับเราก็จะต้องเว้นช่องนิดนึงแล้วก็มีความทุ่มเทมากกว่าเด็กสามคนหลัง
อืม ไม่รู้สึก
คือเออ
แต่ไอ้
ขนาดนั้นนะอืม
พี่คือคือมันมีนะคะพิมพ์เท่าที่เคยเห็นมาบางทีมันมีนะ
ค่ะ
พ่อแม่บางบางคนที่แบบรักลูกบางคนมากๆแล้วมีความเกรงใจคือไอ้การที่เขาบอกว่าจะคุยกันเล่นกับพิมพ์เขาก็ดูเกรงใจลูกสาวเขาพี่ไม่ค่อยแปลเจตนาว่าเขาต้องมีอะไรกันแต่ว่าบางทีมันเป็นความเกรงใจ
จะมีลูกโปรด อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วบางคนน่ะมีลูกคนแรกอ่ะพอลูกคนแรกนั้นจะเป็นลูกสาวด้วยเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนเกรงใจลูกมากเป็นพิเศษพี่ถึงได้บอกว่าพยายามจะถามว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์หรือมันมีอะไรแบบเห็นกับตาหรืออะไรไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันยังตราบใดก็ตามที่ยังไม่เห็นกับตา
หรือลูกสาวด้วย อืม ค่ะ
พี่จะยังไม่ตีความแบบนั้นนะพี่ไปพิมพ์อาจจะคิดอะไรไปไกลเกินไปหน่อย
อาจจะ
อืม แต่ทั้งหมดไม่ว่าพิมจะคิดอะไรก็ตามทีนะคะ
อ๋อ
สำคัญที่สุดตรงเนี้ยคือคน สอง คนต่างหาก คือพี่มีความรู้สึกว่า พิมเองยังบอกเลยว่าพิมจะโทษเขาเต็มปากก็ไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาพิมก็จะไล่ และคิดดูนะว่าผู้ชายเขามาอยู่บ้านผู้หญิงด้วย แล้วพอเรารู้สึกว่านี่บ้านฉันนะ ไปเลย ไปเลย ต่อให้หนูบอกว่า <tsk> ต่อให้หนูไล่ก็อย่าไปสิคะ
มัน
คือมันเป็น
มันคิดแบบนั้นไม่ได้ในขณะที่พิมพ์กำลังมีอารมณ์ชั่ววูบของการไล่เขาก็มีอารมณ์ชั่ววูบของการเสียใจได้เหมือนกันถูกไหมคะหรือหรือแม้แต่เรื่องลูกก็ตามอะค่ะพี่รู้สึกว่าพิมพ์รู้สึกได้คิดได้เนาะแต่การที่พิมพ์พูดออกไปกับเขาอะเธอมีอะไรกับลูกหรือเปล่าอะคือถ้าเขามีก็ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเขาไม่มีอะพิมพ์นึกออกไหมว่าเขาจะมองพิมพ์ว่าโหตายแล้ว
เลย ค่ะ อืม ค่ะ ทำไมคิดแย่ขนาดนี้อะ
ทำไมคิดได้ถึงขนาดนั้นน่ะ
อืม มันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญพิมพ์ ในทุกความรักนะคะ ปัญหาคนรอบตัวสำคัญไหม พี่อ้อยว่าสำคัญ แต่สำคัญกว่านั้นคือใจของคนสองคน เรารักกันจริงหรือเปล่า ขนาดพิมพ์บอกว่า เออ พิมพ์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารักพิมพ์ไหม แค่ตรงเนี้ยเรายังไม่สามารถที่จะชัดเจนกันได้เลย เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาอื่นใดก็ตาม มันเลยกลายเป็นปัญหาที่ยิ่งบั่นทอนความรู้สึกดีของคนสองคนหนักเข้าไปอีก ถ้าเรายังตั้งใจจะเดินหน้าต่อกันจริงๆอะค่ะ พี่ว่าสองคนต้องเปิดใจคุยกันเป๊ะๆแล้วล่ะว่าตกลงยังไง ลูกๆของเธอ เราเข้าใจนะว่า เอ้ย ยังไม่อยากเปิดใจเพื่อจะรับแม่ใหม่ เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าทำยังไงได้บ้าง คือมันต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาค่ะ แต่ในวันนี้ตอนที่พิมพ์คุยให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟัง เหมือนพิมพ์กำลังรู้สึกว่านี่คือปัญหาส่วนของฉัน นั่นคือปัญหาส่วนของเธอ เธออาจจะไปคิดมากกับลูกสาวใช่ไหมล่ะ ถึงเกรงใจจะเล่นกับฉันยังต้องเกรงใจลูกสาวเลย พี่อ้อยว่าความรู้สึกเหล่านี้ยิ่งทำให้ เราสร้างความอึดอัดในการเดินหน้าในฐานะการใช้ชีวิตคู่หนักขึ้นไปอีก
เธอรักเขาตอนเรารักกัน